ปกติคนเขากิน
พี่เจมาแต่งหน้าไหมเนี่ย
3คาบผมซัดไปแล้ว6คาบอ่ะผมกินแบบเป็นว่าเล่นเลยสเปรย์เนี่ย
จ้า
จมอยู่กับตัวเอง
โอเคนะ
ติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มา หายไปนานเหลือเกิน เธอยังรักฉันหรือเปล่า เธอมีใครสำคัญกว่าเพียง
อะไรนะ
แค่
ไม่เข้าใจ
คิดยังปวดร้าว
จะตัวไม่เห็นขำวะ
ผ่านไปแต่ละวัน
แฟนผมโคตรน่ารักอ่ะผมบอกก่อน
ก็ยังหวั่นในใจ ว่ามันเกิดอะไร กับรักที่เธอให้มา หาสเปร
พี่เจโทรมา
ย์ผมหน่อย
ผม
สเปรย์อยู่ไหนอะโจ้ พี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับร้องแล้วครับเมื่อกี้ครับ ไอ้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเกือบเหลือแต่ชื่อให้ฟังนะครับ
ขอไปขี้ก่อนนะไม่ไหวแล้ว
จริงๆถ้าเกิดร่วมรัดเลยไม่มีอะไรมากนะ ร่วมรัดเลย ผมไปขี่เจ็ตสกีไว้ทุกคน
ปวดขี้ตอนนี้ครับไปขี้ก่อน
ไป
ทุกคนฝากด้อมขี้กระโต่ยด้วยนะครับ
ขี้กระต่อยมีด้อมแล้วนะครับทุกคนเผื่อใครไม่รู้
ถูกต้อง ขี้กระโต่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน มูมูอะไรนะ โม
บลูเฉย
บ้า บูอะไร สวัสดีครับฝากเคาะหัวใจให้ด้วยนะครับเมื่อกี้ก็ ถึงไหนแล้วล่ะอ๋อถึงคราวที่ผมจะถึงคาด <laughs> ผมไปขับเจ็ตสกีไว้ทุกคน แล้วมันเป็นครั้งแรกของผมเว้ยผมไม่เคยขับเลยแต่ผมแบบแอคอาร์ smart dog แบบว่ากลัว อายเพื่อนกลัวอายเพื่อนคราวนี้ก็เลย จัดเลย ซัดเต็ม พอซัด จำปอกอะตอนแรกก็ขับดีๆกันแล้วคราวนี้เหมือนขับมาถ่ายรูปกันเว้ยมันจะมีไอเจกับเนมใช่ปะเหมือนพวกผมจะแบบมาถ่ายเซลฟี่กันอย่างเงี้ยว่าแบบถ่ายกัน3คนสักหน่อย คราวนี้ พี่ staff เขาเลยมาบอกว่าแยกกันแยกกันเขากลัวแบบว่ามันเกิดอุบัติเหตุไงครับใช่เพราะมันก็ราคาหลายตังค์อ่ะเนาะ ใช่เขาเลยบอกว่าให้ห่างๆกันหน่อยให้แยกกันก็เลยแยกกันไปผมก็ถังเล่นของผมไม่ใช่ชิวสักพักเว้ย ผมเห็น มันมี2คัน วิ่งไป ผมก็ถังไปเลยมองไกลๆอ่ะไอ้เจกับไอ้เนี่ยมันแข่งกันอยู่อ่ะ ผมก็ถังตามพวกมันเว้ย ถังอ่ะทุกคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่าถัง วิ่งตามอ่ะเหยียบวิ่งตามคราวนี้ พูดผมได้ยินเสียง ดับเครื่องดับเครื่องแบบเสียงคนใต้นะดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่องอะไรประมาณนั้น ผมก็เลยหันไปฮะ ดับอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็เลยหันไปปุ๊บ ผมก็เลยดับอะไรครับ ตรงนี้เขาไม่มาพี่โอ้แล้วเขาก็โดดลงมาเว้ยแล้วเขาจอดไกลๆนะเขาโดดลงมาแล้วเขาเหมือน ว่ายน้ำมาผมก็เลยงงว่าเขาว่ายมาทำไมวะผมเลยดูรอบๆเลย แบบโหปะการังแม่งเต็มเลยอะ ทุกคนรู้จักปะการังปะปะการังคือแบบมันเป็นเนี่ยแล้วน้ำแม่งตื้นเท่าเนี่ย ผมขับมาได้ไงอะเนี่ยเท่าแขนเท่า ตะตุ่มเอ้ยไม่ใช่ ขาเดียวเนี่ยใช่ แล้วขับมาปะการังแหลมๆอะ คราวนี้ผมก็เลยเฮ้ย ตกกระจาย แค่นั้นแหละไม่มีอะไร แล้วเขาก็ลงมาเช็คสภาพเรือว่าแบบเอ้ยเป็นอะไรบ้างวะแบบใช่เพราะปะการังมันแหลมมากทุกคนผมก็เลยลงจากสเก็ต เจ็ตสกีแล้วผมก็เข็นช่วยเขาดูผมได้แผล อันนี้แค่ไม่ทำอะไรเนี่ยเข็นเรือเฉยดูเลย แม่ เห็นปะ เข่าอีกเท้าอีกคือแบบลงไปเหยียบปุ๊บแบบว่า คือมันคมมากอ่ะ เขาเลยว่าพี่ขับมาอะไรแถวนี้เขา ห้ามขับมานะ ไปหลายศพแล้วนะอะไรประมาณเนี้ย ใช่ ครับก็เป็นบทเรียนราคาแพง อันที่ผมงงอยู่มันเป็นเวลาโพเพด้วยแหละผมขับช่วงประมาณ6 โมงเย็นนะทุกคน ช่วงกำลังเย็นๆแล้วอะแล้วมันมองไม่เห็นแบบฝั่งมองไม่เห็นเลยแล้วพอเขามารับตัวผมกลับแล้วแบบว่าคือแม่งมันไกลมากเว้ย ไกลแบบไกลจัดนะแล้วพวกเจกับเนมคือเข้าฝั่งแล้วอะเหลือแต่ผมคนเดียวอะ ทุกคนคิดเอาดิ <laughs> ผมเลยคิดว่าผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าคนที่ผมขับตามนั้นคือใครเว้ยผมคิดว่าเป็นแบบเนมกับเจแต่จริงๆไม่ใช่เนมเข้าฝั่งไปแล้ว นั่นแหละ แล้วก็ ไปเจอปะการังไปตรงที่เขาห้ามไป ครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกก็ ผวาหลอน จบบบริบูรณ์แค่นั้นแหละ อาจจะเล่าไม่น่าฟังเท่าไหร่นะครับเพราะแบบว่า มันรวมแล้วตัดตอนแปลกๆ จะฟ้องแม่ เรื่องอะไรจ๊ะ เอ้ยขอบคุณสำหรับหมวกแก๊ปนะครับพี่มุก ไม่ใช่มุกเหรอ พี่มักเหรอ สรุปเป็นใครนั่นน่ะสิ ไม่รู้เลย ซึ่งผมก็ไม่ได้โฟกัสต่อเลยเว้ยผมก็ไม่ได้แบบดูว่าแบบเอ้ยใครวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมแบบตกใจกับพี่สตาฟที่เขามาพาเอาเจ็ตสกีออกไป จนเขาได้แบบมาเข็นออกอะคือแบบมันสตาร์ทปิดไปไม่ได้แล้วอะคือแบบมันติดแล้วถ้าขับไปคือแบบชนปะการังแล้วแบบกลัวมันจะเสียหายไปมากกว่านี้เขาเลยต้องเข็นออกไปนะเขามารับตัวผมไป มืดพอดี เกือบแล้ว เกือบเสียตังค์ ผมคิดสภาพออกเลยถ้าเกิดแบบขับแรงๆเนาะลองคิดสภาพนะขับแรงๆปุ๊บถ้าชนปะการัง ตัวแม่งกระเด็นเนี่ย เสียบ ไม่แปลกใจเลยเว้ยทำไมแบบว่ามันคมแล้วแบบ เขาห้ามมา คือมันคมมากอะแค่เดินเหยียบเฉยๆผมที่ผมเป็นแผลไม่ใช่อะไรนะเนี่ยตื้นๆเนี่ย ผมตะเกียบเอานะผมว่ายเอานะ <laughs> ว่ายแบบไปอย่างเงี้ยผมมีชูชีพไงผมว่ายไปไงเพราะมันเดินไม่ได้มันเดินแล้วมันปักเท้าเลยมันเสียบเท้าเลยอะทุกคน ใช่ พี่33แล้วเหรอ ฮะ อะไร33จ้าเธอ ถึงจุด อะไรอะ ถึงจุดไตเมดหรือยัง ถึงจุดคลายแม็กมึงจะพิมพ์คลายแม็กใช่ไหมพี่ JR ครับJR อยู่ไหนครับเนี่ย มาแต่งหน้าได้นะโอ้เขาน่าจะเป๊ะอยู่แล้วนะครับเขาน่าจะแต่งตั้งแต่เช้าแล้วผมดูท่า ผ่านไปแต่ละวัน ก็ยังวันในใจหิวข้าวเลยนะ ขำแห้งไม่ได้ ขำแห้ง ขำอะไรจ้าเธอขอบคุณครับพีบีขอบคุณครับพี่ไอ้ ขอบคุณนะครับบีบีด้อม พียูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับดอกไม้นะครับจากด้อมพียูมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาเชียร์มาให้กำลังใจ ใครก็ได้ตัดเน็ตพีพีหน่อย ทำไมล่ะ เหงาอ่ะ ก็ผมเหงาไง เนี่ยผมอยู่คนเดียวเนี่ย ผมอยากลงไปเอ้ยโอ้โหขอบคุณครับ ถึง If you have a girl from his name is nine nine prom อันนั้นฮิวโก้นะ ไม่เกี่ยว สำหรับใครที่เข้ามานะครับก็สามารถกดแชร์ได้นะครับถ้าเกิด ทุกท่าน อยากให้ผมดังขึ้นไปอย่างเงี้ยอยากให้ผมเป็นที่รู้จัก <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็สามารถ กดแชร์ได้เดาะหัวใจได้นะครับ ผมจะนอน รีบตาสักนิดนึง ดูผมนอนไหม โอ้ขอบคุณครับ อึ๊บ อึ๊บ มาเรามานอนอ่านคอมเมนต์กัน คุณว่าระยะนี้ผมอ่านคอมเมนต์ก็อ่านถึงป่ะวะ ขึ้นกี่โมงวันนี้นี่เป็นไงอ่านถึง 5 ทุ่มครับ5 ทุ่ม5 ทุ่มขอบคุณพี่ มาร์คนะครับชื่อมาร์คเหรอ <laughs> ผมอ่านถูกไหม มังเหรอมุก <laughs> ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับผม โหไอตัวเล็กมากเลยอ่านไม่ออกอะไรอะพี่โอ้โห อะไรวะ เจอมิสแกนเซ็กซี่สวย พี่ทีเด็ดท่านผีสวัสดีครับ สวยไหมคะน้องพีพีวันนี้โอ้ยมีใคร สวยครับสวยสวยทุกคนเลยสวยทุกคนเลย ยิ่งอีกคนหนึ่งยิ่งสวยนี่ไม่ระบุชื่อหรอก <laughs> ที่ไหน ตอนนี้อยู่ทองหล่อครับเนี่ยเส้นทองหล่อร้านชื่อ บูชิป ใช่ ทาลิบิก รู้สึกมันไม่แน่น ขอบคุณนะครับ ขอให้ถูกหวยนะ เสื้อมาอย่างเนี่ยใส่เสื้อไหนเนี่ยผมอยากรู้ใส่ชุดไหนเนี่ย ผมนั่งแพร่มอยู่คนเดียวเนี่ยเขาไม่ใช่เขาใส่เสื้อใส่อะไรกันหมดแล้ว คนไหน ช่วยระบุหน่อย คนไหนสวยระบุใหม่ผมนี่แหละดิฉันเองค่ะ เอ้ยผมใส่เสื้อนี้เท่ปะนี่ เป็นแบบว่า หาเสื้อดีกว่า ผ่านไปแต่ละวัน สำหรับอ้ายและเจ้านั้นมีค่า ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้า จริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง ที่อ้ายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากที่ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้ อ้ายมีเหตุผล แบ็คแมนมีเหตุผล ไปไหน ไปไหนกันหมดไปไหนมันหมด นั่นน่ะสิพี่ จ็อบ ชาลอตเป้า เอ้ยใช่ใช่ใช่พี่ชาลอตสวยมาก น่าจะรุ่นผมปะอาจจะเป็นรุ่นน้องผมก็ได้ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับ เขาคงมองบีบีว่าเราเหมือนกันแล้วมั้งโอ้โห ให้เขามองผมเถอะมองจริงหรือเปล่า เขามอง ไม่มองหรอก โอ้มันก็ ซ้ำ วาสนา เมื่ออยากไปเอื้อมนางฟ้า ลงมาบนดิน ไปเรื่อย ก็ไม่รู้อันนี้เดี๋ยวสักหน่อยผมจะโทรหาแม็กแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับบีบีสำหรับดอกกุหลาบนะครับ เออใช่ ฝากด้อมขี้กระโตยด้วยนะครับ วัยรุ่นขี้กระโตยเป็นแก๊งพวกผมเอง เจ เนมโจนะครับสี่คน แล้วก็ฝากด้อมผมด้วยด้อมหลักผมด้วยฝากด้อมพียูด้วย ครับผม มีอะไรกัน ฝากซื้อขนมให้ผมด้วย <laughs> ไม่เกี่ยวนะ อยู่ครับผมใครเป็นแอดมิน แอดมินไหนจ๊ะ พี่กี้เหรอพี่กี้เป็นแอดมินเหรอ ขอบคุณนะครับ ด้อมน้องเนมเออใช่เป็นด้อมน้องเนมแล้วผมว่า สวัสดีพี่แอนด้วยนะครับเอ้ยทีเด็ดท่านพีสวัสดีครับพี่อุ้ยขอบคุณมากเลยพี่เอา แรบบิดมาให้ผม กระต่ายแรบบิด ผมเอาลงไปด้วยป่ะนะ เอาไปนี่แล้วผมว่า เอาไว้แบบเวลานอน ผมเอาลงไปด้วยวันนั้นใช่ ทอฟฟี่เค้กชลบุรี JR เจ้าพิมพ์อย่าง ผมว่ามันน่าจะเต็มกราฟเลย <laughs> เต็มกราฟแล้ว JR เนี่ย มีช็อต อะไรจ๊ะสวัสดีพี่เปิ้ลด้วยนะครับ ครูแนนสวัสดีครูแนนด้วยนะ ขอบคุณ PPYP ด้วยครับ ผมรู้สึกว่าผมทำสีผมนี้แบบหน้ามันสว่างขึ้นนะหรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ เรื่องผมซีดไก่ต้มแล้ว พอทำนี้มันก็จะไม่สนิทกับหวีเท่าไหร่นะทรงผมมันก็จะเสียๆหน่อย ไอ้วันนี้เป็น LGBT ป่ะที่ว่าเนี่ยเขามีธง LG หน้าสว่างใช่ใช่หน้าสว่าง สว่างอย่างกับ เปิดสปอตไลท์ ไปเรื่อยนะพี่ อย่าถือสาผมเลยนะ สีนี้สวย จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมปิดให้ดู เน่ นี่อันนี้สีจริง ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณแม่พี่ลมสวัสดีแม่พี่ลมด้วยเด้อไอ ว่าจะว่าอะไรวะมีเรื่องจะพูดนี่แหละแต่จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวคิดกัน อะไรวะ จำไม่ได้ เอาไว้ก่อน ไลฟ์หน้าไลฟ์หน้ามาทักทายนะครับผมสบายดีนะฮะทุกคนสบายดีไหมฮะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับ ใช้ชีวิตยังไงก็ได้ให้มีความสุขที่สุด ถึงจะ ไม่พูดอะไรต่อเดี๋ยวมันจะยาวพอมันจะยาวแล้วมันจะหาที่ลงไม่ได้ มันจะไปเรื่อย พี่เจไปไหนคะ พี่เจอยู่ร้านข้างๆครับมัน พี่เจนั่ง ดื่มรอนั่ง ดื่มดิ้งกินข้าว ผมว่าจะเดินไปหาเนี่ยผมเริ่มเหงาแล้ว ขอบคุณครับพี่โอ สำหรับอมยิ้มนะครับพี่ PPYP แปลว่าอะไรครับเนี่ย PP รอพบแพทย์ แพทย์ไหนล่ะ <laughs> แพทย์ไหนดีผมไปมาแล้ว ผมไปโรงพยาบาลมาแล้วเขาให้มาอีกวันอื่น เพราะผมเดินไปเปิดประตูเขาบอกว่าเลื่อนเฮ้ หนึ่งทีที่ก่อนนอน เล่นมาแล้วก็จัดไป จิตแพทย์เท่านั้น ผมก็ไปแล้วครับโรงพยาบาลจิตแพทย์เขาบอกว่าผมไม่ได้ป่วยครับ ผมเป็นลูกค้า อันนี้ได้ <laughs> แล้วดูแบบคิ้วแบบเหมือนคิ้วมันหายไปเลยพอทำสีผมสีนี้แล้ว ผมย้อมเองนะเนี่ยผมลืมบอกเลยผมกัดเองนะ เดี๋ยวผมจะโผล่เข้าไปไลฟ์พีพีนะครับนี่ โผล่มาตอนไหนครับผมล็อกประตูครับมาไม่ได้นี่ผมล็อกแล้ว คุณไม่รู้หรอกรถอยู่ไหน มาเร็ว <laughs> ทำไมคุณไม่ไลฟ์ล่ะครับคุณเจอา ฮะทำไมคุณไม่ไลฟ์เองล่ะครับ มาครับคิดถึงแล้วผมล็อกประตูแล้วผมไม่ให้มันเข้า ซ้อมแจว แจว แจวเรือ แจวเรือจะมาทองหล่อแจวเรือจะมาทองหล่อ ถ้าเกิด <laughs> แจวเรือจะมาทองหล่อแจวเรือจะมาทองหล่อ ถึงวันนี้พี่ ไม่ห่อ ข้าวกลับบ้านก็ ห่อเบียร์ไปกิน เป็นไง เมื่องาน มันห่างกันเกินไป ไม่เกี่ยวนะไม่โทษตัวเองเบอร์เองนะแต่ไม่โทษครับผมไม่โทษตัวเองครับ โอ้ย เริ่มเหมื่อยแล้วเหมื่อยว่า ทำไมเนี่ยมันข้างนี้มันอันนั้นกว่าเพราะผมอันนั้นข้างนี้เนาะเขาเรียกอะไร ฟันมันมาหาไปเนาะ ใช่ เป็นเหมือนลักยิ้มปะ ไม่มีลักยิ้มก็ดีนะแต่ข้างนี้ก็เป็นกรามปกติ เหมือนข้างนี้ผมถอนฟันคุดกับอันนั้นไปมันเลยเดฟกว่าข้างนี้ ตอบโจทย์ปะล่ะ คือแบบว่า สีผมใหม่อ้าวสวัสดี สวัสดีชาเย็นด้วยนะครับชานมเย็น ใครนะ รักคุณเท่าชีวัน เนี่ยคนนี้นะครับเป็นบุคคลที่ทุกคนอยากรู้จักมากเชื่อผม ถ้าผมบอกไปทุกคนจะ <gasps> จริงหรือเปล่าเนี่ย แต่ไม่พูดดีกว่า เจ้าปงปง <laughs> มันมีสาระนะผมจะบอกเลยเจ้าปงปงผมคือแบบว่า ทุกคนครับสำหรับใครที่เข้ามานะครับดอกอันธงให้ผมหน่อยดอกธง LGBT นะ เรา respect การเท่าเทียมนะครับการเท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะครับความรักคือสิ่งสวยงามเสมอนะครับ ขนาด เรายังรักสัตว์ได้เลยทำไมคนจะรักกันไม่ได้เฮ้ยเกี่ยวอะไรวะเนี่ยก็พูดถึงเรื่อง อะไรวะเมื่อกี้เดี๋ยว พูดถึงเรื่องปง พูดถึงเรื่องปงนะครับ งานสองกี่ทุ่ม เนี่ยครับอีก5 ทุ่มครับขึ้นแล้วอีกครึ่งชั่วโมง ก็เลยแบบมาแวะทักทายพี่ๆครับคิดถึงครับไม่ได้ไลฟ์นานมาก ตั้งแต่เปลี่ยนสีผมนี่แทบจะไม่ไลฟ์เลย เฮ้ย ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครูแนนด้วยนะครับโอ้ยมีมังกรด้วย เอ้ยขอบคุณครับ ตกใจหมดเลยนึกว่าอะไรโผล่มาด้านหลังนี่อยู่คนเดียวอยู่ครูแนนขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วยนะครับ ก็ พูดถึงเรื่องปงนะครับที่จะบอกว่าปง ความปงเนี่ยมันเป็นการสวนทางระหว่างธรรมะกับอันนี้นะผมบอกก่อน ถ้าเกิดพระพุทธใช่ไหมเขาจะ ไม่เอาเกี่ยวศาสนาดีกว่าความใช้คำว่าการเชื่อมต่ออะไร <laughs> ใช้คำว่าความปงดีกว่า มันจะการแบบละทิ้งละแบบละทุกอย่างละแบบกายสังขารไม่ใช่ของเราแบบสิ่งของอะไรไม่ใช่ของเราปงกับทุกสถานการณ์ แต่ ปงยังไงให้แบบ มีให้มี passion ให้มีแบบไฟอยู่ในนั้นให้มีซาตานที่จะคอยแบบ แย่งชิงมาว่านี่มันของข้า ประมาณนี้ งงไหมที่ผมจะบอก ก็เลยกลายเป็นปงปะลงปงปงปง จบแล้วครับ อ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดทุกคนสงสัยใช่ไหม ว่ามีไปทำไม passion ก็ถ้าเกิดปงไปเลยมันก็ไม่ได้ใช้ชีวิตไงครับมันก็อยู่แบบไม่มีความฝันความแบบอยากจะได้เลยเพราะมันปงไง เพราะมันแบบอยู่ไปแบบอยู่ไปตามธรรมชาติ แต่ถ้าเรามี passion ใช่ไหมมันก็จะอยู่ไปด้วย ปงกับสถานการณ์ไปด้วยเก่งไปด้วยประมาณนี้ สำหรับส่วนตัวผมเข้าใจนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้ ผมอาจจะ advance เกินไป เริ่มงง <laughs> อธิบายลึกซึ้ง ใช่ไหมล่ะ ไม่งงหรอกมันลึกมันลึกมันลึกนิดนึง มันดิฟดิบชัด เหมือนกับคำที่เขาบอกว่า ถ้าเกิดเราไม่รักตัวเองเราจะเอาความรัก เราจะไปรักคนอื่นได้ยังไง ใช่ไหมล่ะ การรักตัวเอง ช่างมันเถอะไปเรื่อยเปื่อยแล้วผมว่าเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องงานดีกว่า สโคปงานวันนี้ก็สนุกดีครับ ไปตั้งแต่9 โมง กลับมาจากใต้นะ กลับมาจากใต้นอนตื่นหนึ่งแล้วก็ไปงาน แล้วผมก็อยู่นี่จนยาวเลยผมไม่กลับบ้านเพราะมันไกล ทำเปลี่ยนอารมณ์ไวมาก เหนื่อยอะ เราก็เหนื่อยเหมือนกันเธอเราไปแล้วนะ อยากพาเดินลงไปดูข้างล่างมาก เขามีอะไรทำกันเหรอข้างล่าง มีอาจจะมีข้าวกินก็ได้ อ๋อพ่อพี่เอ็มอยู่ข้างล่างนะเขาอยู่ข้างล่างกันหมดเลยนะครับ อ้าวสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดีครับ
สู้ๆนะครับพี่น้องแล้วนั่งรถเหลือกี่คน
ครับผม อยู่คนเดียวครับเดี๋ยวจะอยู่ร้านข้างๆครับน่าจะมา
อ๋อเรานึกว่าอ๋อ เดี๋ยวก่อนจะนั่นเดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเล่นละครเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปทำงานนะครับ
เดี๋ยวผมลงไปได้ไหมครับเดี๋ยวผมขอเก็บของขอทำธุระแป๊บนึง
ฮะ ได้แล้วเดี๋ยวบอกเขานั่งรองี้นะครับผม
ได้ครับได้ขอบคุณครับ คุณลุงมาหานะครับ คุณลุงนี่ดีมากเลยนะ เขาเป็น นักแสดง แบบนักแสดงที่แบบ เข้าฉาก น่ารักจังพีพี ขอบคุณครับ ผมจะวางแล้วนะ ไม่มีอะไรพูดแล้ว มีอะไรจะถามแล้ว ได้ประวาน เป็นไปได้ไงได้ประวาน ลอยจะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล แต่งตัวบ่ทันสมัย <coughs> เขาว่าสมัยเขาแม่งขึ้นแบบว่านั้น แต่งตัวบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเขาบ่เธอ
เข็มขัดสีดำอยู่ไหนเมื่อเช้า
ก็อยู่นี่ไงอ๋ออยู่นั้นเนี่ยที่พี่แขวนไว้กับรถพี่เอ็มเอ้ย ก็อยู่นั่นแหละ
สีดำมีอันเดียว
ต้องถาม JR แล้วทั้งนั้นน่ะ ฝั่งพี่เอ็มใช่ไหมไอ้ที่เอามาเนี่ย
ไม่รู้
เอาไปฝั่งไหน
ไม่รู้หนูเห็นอันเดียวพี่แขวนไว้ตรงไหน
พี่เอาวางไว้นั่นแหละ
แล้วรองเท้าก็ไม่เอา
รองเท้าไอ้บีตอนนั้นรถมันยังไม่มันล็อกไง ไม่สบายหรือเปล่าพีพี <coughs> ทำไมครับ ผมกินน้ำน้อยนะ พยายามกินน้ำให้มันเยอะ เร็วๆ เป็นดีๆวันนี้ โอเค งั้นผมจะเงียบ <laughs> งั้นผมจะเงียบนะทุกคน ได้บ่ได้ใส่คู่กันซ้ำเนาะ ใช่แล้วครับ วันนี้มีงานไหมครับนี่แหละครับกำลังจะลงไปนะครับ เปลี่ยนชุดร้องเพลงของพี่ ม่อนก่อน แต่งไม่ใช่ คีย์ไหนวะ แต่งโตบ่ทันสมัย คำว่าสมัยมันขึ้นไม่ได้นะมันต้องแบบร้องสุดเสียง แต่งโตบ่ทันสมัย ไหม เจ้าบอกเจ้าเขาบอกเธอ รสนิยมต่างกันเหลือเกิน พอละ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เขา แฟนไปไหน นี่ครับ นี่ โอเคทุกคนพอหอมปากหอมคอแล้วมาทักทายเฉยก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็ตามตารางงานเลย คิวงาน ลำไยไหทองคำนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมรับรองหมอนจอยแน่นอนหน้าเวทีจัดเต็มได้ทุกเวที แล้วก็ฝากด้อมเลยนะครับด้อมขีกระโตยนะครับเพิ่งทำมาใหม่เป็นแก๊ง4คน F4 แล้วก็ด้อมผมด้วย ครับผม เพิ่งแจกของรางวัลไปครบรอบ1 ปีก็ขอบคุณนะครับที่ร่วมสนุกกัน สวัสดีพีบีสวัสดีครับ บ๊ายบายครับสู้ๆนะครับสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีนะครับทุกคนสำหรับใครมาเชียร์ผมก็ขอบเจอกันหน้าเวทีเด้อลำโพงใส่ อย่าไปหยอง จัดไป สู้ๆครับ